Let's go go to กระบี่ by Air Asia ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปกระบี่โดยสายการบิน Air Asia สู่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่โรงแรมกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะก็เป็นโรงแรมทามะโฮเทล ถึงโรงแรมแล้วก็ดูรอบๆกันเลยนะคะว่าสวยไหมทุกคะทุกคน บรรยากาศมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ข้างในนู่นเดี๋ยวสัญญาก็จะซูมให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นโซนรับแขกของหน้าฟอนต์นะคะ
นี่เปิดหน้าแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกินข้าวค่ะ
เรากำลังจะไปไหนกันทุกคน
ลงมาจากเครื่องก็ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
ไปกินข้าวโอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะไป สถานที่แห่งแรกของเราก็คือคลองลูดมีเจ้าถิ่นด้วย เราก็จะมาพายเรือคายักกันที่คลองลูดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เช่าเรือไปกับ
พร้อมไหม
น้อง
โอเค
เอ่อ จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> และก็เพื่อนร่วมทริปอีกสองคนนะคะ
เร็วๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปชมวิวธรรมชาติสวยๆกันเลยนะคะ
พี่เป็นนักท่องเที่ยวนะ
ว่าคลองหลูดเขามีบรรยากาศยังไงบ้าง น้ำใสมากๆทุกคน แล้วก็วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะมากๆเลยนะคะ สัญญาก็จะมากับน้อง
คือเรามาแล้วพี่ทั้งวันเลย
จริงเหรอ
ที่อยู
รอบแรกทั้งวันเลย
่
จริงปะ
ทริปทัวร์นะคะ
ยิงพี่แต่เป็นจีนนะแต่ว่า
อืม
ก็ให้เขาพายพาเราไปเนาะ เราก็
นึกว่า
พายทางนี้ไม่ค่อยได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเราก็จะพายได้
ปกติแล้วรอไม่นาน
เพราะบ้านเราน้ำท่วมทุกปี แล้วเราก็เข้ามากันในพื้นที่ป่า
บุ้ง
เขาจะมีป่าแล้วก็มีจุดว่ายน้ำ เราก็ลงเล่นไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเล่นน้ำจุดเดียวของคลองหลูดนะคะ ตรงอื่นๆเขาก็จะไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่ามันจะลึกนะคะ
ไม่อะไรพี่มันน้ำฝนจะ
นี่ ตรงนี้ก็ลึกเขาก็จะไม่แนะนำให้
ฮะ
ลงเช่นกัน แต่น้ำใสเห็นไหมคะ อันนี้สัญญาก็ใช้กล้องโทรศัพท์ของสัญญาถ่ายให้ทุกๆคนดูใต้น้ำนะว่ามันใสแค่ไหน มันใสมากๆ เห็นสาหร่ายเลย แล้วมันก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อย
น้ำจืดแล้วพี่
ว่ายอยู่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดำลงไปนะ เราใช้โทรศัพท์
ไม่ไม่มีพี่ประวัน
ดำให้เนาะ เพราะว่าบางท
แต่ถ้าจะดูอะมี
ี ตรงเนี้ยจะเป็นจุดตาน้ำผุดเขาก็จะไม่ให้ลง จะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลย เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมาถึงจุดจุดนี้คือแบบว่า
แต่ว่าสมมติว่าของอะไรพี่หล่นลงไปอ่ะสามารถลงได้
สุดทางแล้ว
ไม่มีใครห้ามเลย
เป็นที่ทางตันของคลองหลุดแล้ว เราก็ถ่ายรูปชมวิวอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ
ใช่
พายกลับไปตรงจุดที่เราเล่นน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคนว่ามันใสขนาดไหนตรงนี้ตรงที่ตาน้ำผุดนะคะ ใสมากแล้วก็คือแบบว่าเห็นตัวปลาเลย และเดี๋ยวเราก็ได้เวลาพายกลับกันแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนมากๆ ซึ่งวันนี้เป็นบรรยากาศดีมากๆเลยที่เราได้มาลงเครื่องปุ๊บก็มุ่งหน้ามาที่คลองหลุดเป็นอันดับแรกของทริปเลยนะคะ เพราะว่าแผนของเราจะไปเกาะต่างๆกันในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน เราก็
ไปทางไหนอะ
พาทุกคนชมบรรยากาศคลองหลุดกันเพียงเท่านี้นะคะ จริงๆอยากถ่ายได้เยอะๆกว่านี้นะคะ แต่ว่าแบตจะหมดนะคะ ไปก่อนค่ะ